แฟนๆของพิมพ์ใจเขาปีนี้งามงามปานดำเอานะคะทางนี้ตะกี้บ่เคยได้จักเทียมีปีนี้ ปานดำเอาเลยทีเดียว
อ่ะ
สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้พิมพ์ใจกับมาอยู่หน้าค่ะมาเบิงเขาปกตินะคะ เขาปีกายนี่อยากที่แล้วก็ล่มแต่มาปีนี้หน้าห่าง โอ้ยงามค่ะปีนี้เขางามนะคะ มีไฮนี่แล้วก็มีข้างนี่ค่ะเดี๋ยวพิมพ์ใจติเลาะไปเบิ่งห้ามีป่า สวัสดีค่ะแฟนๆตอนนี้พิมพ์ใจกับยุทงหน้าค่ะมาล่ำกอมเข่าล่องเบิงกันนะ <laughs> ค่ะฟัง นะคะ สาวอีสานอะไรกันละกันค่ะ
ก็ได้เปิดเสียงกันอีกกันนะ เปิดเสียงเปิดเสียง
โอ้ย โอ้ยละว่าฟ้าเอ้ยฟ้าห้องไกล ละห้องทางมึงพลันชัยอีนางน้องได้นอน และเสียงฟ้าห้องนำนำเดินแม่สาไก่สีเสียน นางพินนาง ส่องแต่ทางคือกินกา ลองบ่ลง นานวลในโอ้ย โอ้ยนา โอ้ยนอ โอ้ย ละนา ละพอเปิดผ้าออกควงเห็นไฟ ส่องพอสลุ ละใจยังหลงเมามัว ละห่วงพี่ชาย บ่มี แล้ว และยังคะนิ่งถึงแก้วแฟนนางผู้ไปเที่ยวเลี้ยวขึ้นบนห้องฟ้าละกินฟ้าไม่ลังโหม สายลมไหลพันขึ้นเมืองอุดรก้อนเมฆยาวสาวเรศแห้งเสือ อยู่ไหนอยู่เลาะบึง เหลือแข้งลืมนั่งซ้ำไปกุ้งบ่ยุ่งเกี่ยวลืมข้าวเหนียวปนเขียดหม้อลืมสิ้นมากินฟาง ละนางนอนข้างนอนให้หัวใจ แตกเป็นเสียงเสียงฝากไปให้อายใส่สู่ผู้อยู่กรุง ละให้กลับคืนสู่ทุ่งดินเก่าชาวอีสานโอ้โห ทรมานพิมพ์ใจละควงพี่ชายทุกแรงเศร้า ละควงพี่ชาย ทุกแรง เศร้า
ต่างกัน
โอ้ยได้ใช้ฟังเด้ออายหลายใจแฟนเพิ่นฟังเด้ออายหลายใจแฟนเพิ่นตัวกระเทินได้เกี่ยวบ่ใจเลี้ยวแบ่งสองคิดฮอดน้องแน่บ่นอทวนหัวตัวใครสาวนางคอยจังกระป๋อมง้อยไม้ หัวใจของน้องมากลุ่มหัวใจของน้องมากลุ่มร้อนรุ่มด่างเดือนเมษา อ้อน้อยเจ้าผู้นุ่มบ้านนาสิ้นสการเมษาจะมุ่งหน้าไปกรุงแสงสีว่าย้อนกวนตาแสงสีว่าย้อนกวนตาทิ้งให้สาวบ้านนาให้นั่งคอยงอยเหงา ใจเอ้ยเย็นและเช้า ใจเอ้ยเย็นและเช้าพอจะคิดถึงเขาเขาก็ไม่แลมองบางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่บางวันน้องอยากไปนอนโลกใหม่เอารักใจฝากอ้ายกะให้ทิ่มใส่ไฟความรักใดฝากแม่ทรนี่เป็นสักขีพิมพ์ใจหากพี่ชัยคนโกหากพี่ชัยคนโก โอ้ย ได้จะให้ชีวิตหนูผ่านความเจ็บความแค้นเกิดได้แล้วเมืองคนว่าจนแค้นทุกข์ใหญ่ใดสิปาละซ้ำข่อยพ่อเท่าเครื่องคน โลกมีล้นหลายสิ่งจำเจมีหลายเด้ความทุกข์สู่คนของพ่อ พ่อคนเว้าหาความแน่แพ้ทุกประแปดรอยเก่ากระทนใดนับไว้ บางฟองใดทางแม่ตายไปยามพ่อเอาเมียมาดับประจานยันเยย ทุกข์จังเลยหัวใจคนกำพร้าวาสนาน้ำผ้าแนวลูกหน้ากับแม่จริงละแม่พี่น้องมีหน่อยผู้ฮักกัน อย่างน้องนั่นก็ถือว่าบุญหลายบ่ตายตอนยังเยาว์ได้เกิดมาเห็นฟ้า คุณมารดาลูกก็ย้อเหนือไว้ แม่นที่ตกแดนใดบ่เคยได้เหยียบย่ำหนูเป็นคนมีกรรม พอความอบอุ่นน้อยจากมองคอยแง่ได้ แม่ใครก็ยอมรักลูกแท้ แม่ใครก็ยอมรักลูกแท้ แต่พิมพ์มีแม่เหมือนกับไม่มี ตรงไหนที่หนูไม่ดีกับน้องกับพี่หนูก็ทำมาพอ มันช่างเจ็บใจเหลือเกิน ละมองทางนั้นจนว่าน้ำตาคลอ ได้แต่รอรอรอว่าแม่และพ่อจะรักลูกเท่ากัน น้องดาก็ทนทั้งวันไม่ปล่อยให้มันด่าหนูครั้งเดียว น่าจะพูดให้มันกลมมันเกลียวนำสมอยากเกลียวด่าลูกคนโต แนวใดก็แม่ค้ามาตกแต่ง แนวใดก็แม่ค้ามาตกแต่งแพงแต่ลูกผู้น้อยผู้เป็นเอ้ยแม่สั่ง หนูหวังพึ่งความอบอุ่น แม่ทำลูกวุ่นรักไม่เท่ากัน น้ำตาหนูไหลทุกวัน การงานว่านั้นน้องไม่เคยทำมา หนูสอนแม่ว่าหนูอิจฉา พ่อจ๋าแม่จ๋าเกลียดหนูทำไม หนูพูดแม่ไม่ยอมเข้าใจ จึงทนไม่ไหวก็จากไปตามกรรม บ้านที่หนูเคยนอน หมอนก็เอาหัวหนุน ขาดความอบอุ่นต้องได้ละหางานทำ บุญคุณลูกแม่ยังจำ ตะเวนตำกับก็จากแม่ไปไกล หากินได้มีแฮงไคซัว หากินได้มีแฮงไคซัว กัวแต่แฮงอ่อนล้าบ่มีหน้าที่ทำ เจ็บปวดช้ำบ่มีคมพอใส่จากสิบ้องหาไผแบ่งเบาความกลุ้ม ทุกกลุ่มคนในบ้านนี้ขอให้สุขีนี่ทุกหน้าทุกตา ส่วนลูกเหมือนอยู่นอกโลกา เหมือนขาวนกนาที่เกิดมาคนเดียว ไม่เหมือนเขามีรอล้อม มีคนคุ้มหอมเป็นกลมเป็นเกลียว หวังตายดาบหน้าคนเดียว ฟากฟ้าก็เจียวทุกข์จนทนเอา ความซึมเศร้าตามมันกั้นใจบางมื้ออดบ่ได้ต้องนอนไห้ผู้เดียว เดี๋ยวเบิ่งฟ้าลดตาเมื่อคือฝัน เดี๋ยวเบิ่งฟ้าลดตาเมื่อคือฝัน คือจะคนรอวัน สั่งประหารหัวใจเต้น สั่งประหารหัวใจเต้น